เอ้ยลูกตื่นได้แล้วฮัลโหลนอนกินบ้านกินเมืองไปถึงไหนเนี่ย เดี๋ยวก็ไปไม่ทันหรอก
อืมมีอะไร เรียกอยู่ได้ควรจะนอน
เอา วันนี้ต้องพาลูกไปโตเกียวเนี่ย
หึ
แกเข้าโรงเรียนใหม่ไม่ใช่เหรออาทิตย์เนี้ย
วัน เออใช่วันนี้เหรอ
วันนี้
ไม่จริง
Hey yeah Ooh, yeah. เธอรู้ไหมว่าทำไมฉันถึงชอบแกล้งเธอเป็นประจำ ก็เธอนั้นน่ารัก น่าโดนแกล้งตลอด บางทีฉันอยากจะคิดในคิดจะคิดว่าอยากกอดอยากบอกว่ารักเธอ แต่ไม่กล้าบอกขอบคุณที่ช่วยสอนให้ฉันเปลี่ยนแปลงตัวเองนะ ฉันเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อเข้าหาเธอนะเธอรู้หรือเปล่าอยากจะบอกให้เธอทราบ อยากจะบอกเธอ อยากจะบอกเธอมากมากว่าฉันรัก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  อยากจะเรียกเธอที่รัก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  และอยากจะเป็นที่พัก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 ใจ ถ้าคนคนนั้นไม่สนก็ยังมีฉันนั่นไงเอ้ยถ้าไม่ต้องสนใจถ้าไม่ต้องสนใครถ้าไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้นถ้าไม่ต้องสนใครถ้าไม่ต้องสนมันเธอสนแค่ฉันก็พอ จะคอยเป็นคนดูแลจะคอยเป็นคน take care จะคอยอยู่ข้างเธอ จะเป็นคนที่อยู่ข้างๆเธอเป็นประจำ Oh I want I want I want to tell something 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 in my mind. I love I love I love you so so kind so kind I love you.
พ่อมาส่งตรงนี้นะไม่ลืมแล้วใช่ไหมของอยู่ที่หอหมดแล้วนะ
เฮ้ยครับครับผมจัดการเรียบร้อยแล้วตั้งแต่เดือนก่อนแล้วรถผมก็จอดอยู่ที่หอพักแล้ว
เอออยู่นี่ก็อย่าสร้างปัญหาล่ะเข้าใจไหม
เฮ้ยครับครับเข้าใจแล้วพ่อไปได้แล้ว
โอเคโอเคงั้นดูแลตัวเองด้วยไปละ
หนังเรื่องอะไรนะที่จะไปดูเนี่ย
ก็เรื่องที่มันออกใหม่ไงเรื่องรักนะตะเองอ่ะ
บ้าพูดอะไรอ่ะอู้เขินนะ
ชื่อหนังไอสัตว์
อ้าว
ขอโทษนะครับ
ครับผมครับ
แถวนี้มีพวกร้านอาหารไหมครับแถวเนี้ย
แถวนี้หรอ
อ๋อ นึกออกแล้วมีร้านหนึ่งครับอยู่ตรงนู้น
อ๋อทางนู้นเหรอครับ
ใช่ครับ
เลี้ยต้องเลี้ยวไหนไหมครับ
เดินไปอีกแล้วก็เลี้ยวซ้ายจะมีอยู่ร้านหนึ่งครับ
อ๋อร้านอะไรครับ
ขอไม่บอกชื่อร้านนะครับเขาไม่ได้จ่าย
อืมเล่นตัวอ๋อเออครับครับครับขอบคุณครับ อ๋อร้านนี้หรอกเหรอ อืมก็ใช้ได้แหละ
เฮ้ยยืมตังค์นิดหน่อยเองไม่เห็นเป็นไรเลยเนี่ยแค่500เนี่ย
เมื่อวานที่ยืมไปก็ยังไม่คืนเลยนะ
เฮ้ยพูดมากอ่ะรีบๆเอามานี้
ตอนนี้เราไม่มีจริงๆอะ
แม่งเอ้ย
เดี๋ยวก่อนพี่ชาย
เฮ้ยเสียงใครวะ อะไรมึงอีกเนี่ยมึงอยากมีบทบาทมากเลยไงฮะมีปัญหาเหรอ
อืมก็เปล่าเนี่ยก็แค่เห็นคนแบบพี่ชายแล้วมันคิดถึงเฉยๆอ่ะ
อะไรวะมึงอย่ามาคิมิโนโตะคิมิโนตะคิมิฮานะมึงคิดโตแถวนี้นะเว้ยเฮ้ย
มันพูดเหี้ยอะไรมัน
ไปดีกว่าแม่ง
อืมเออ
เฮ้ย
เออ
ลงไปได้เกะกะว่ะแม่งขวางทางกูได้ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูตีแม่งเลยสัตว์
ขอโทษค่ะขอโทษ ขอโทษค่ะ โอ้โอ้ยอะไรของเขาเนี่ยไม่เห็นต้องเกี่ยวกาดขนาดนี้เลย เกิดอะไรขึ้นเหรอติมพัด
เออไม่มีอะไรหรอกหวานแค่โดนหาเรื่องนิดหน่อยนะ
อ๋อ
ก็ไอโชว์มันมายืมเงิน500อะดิแต่เราไม่มีให้แล้วก็ได้ผู้ชายคนนั้นมาช่วยอ่ะ
งั้นเหรอเป็นเด็กโรงเรียนไหนกันนะ
หึ พวกคุณมีอะไรกับผมด้วยเหรอ
เออเปล่าเปล่าค่ะเปล่าค่ะไม่มีอะไร
งั้นเหรองั้นผมขอตัวแล้วกัน
เอออืม น่ากลัว
เฮ้ยไอ้นม
อืม
อยู่ตรงนั้นแหละ
มีอะไรอีก
เมื่อกี้นี่ทำปากดีจังเลยนะเนี่ย
แอคด้วยแอคด้วยแอคด้วย
สงสัยต้องโดนสักหมัดสองหมัดแล้วนี่มานี่เดินตามมาเนี่ยเดินตามมาเนี่ยมึงเดินตามมาเดินตามกูมา
อืมทำแอคทำแอคทำแอคก็มาดิครับก็มาดิก็มาดิ
เดินตามกูมาเดินตามกูมามึงเดินตามกูมามึงเดินตามกูมา
กูทำแอคทำแอคเดี๋ยวกูตบ
เฮ้ยพี่ผมขอโทษพี่เมื่อกี้ผมแค่การแสดงครับพี่ผมขอโทษครับพี่ผมพอดีผมแอคสาวไงพี่พอดีผมอยากทำอย่างนั้นจริงๆผมขอโทษครับพี่พอดีผม ขอโทษครับผมจะไม่ทำอีกแล้วผมขอโทษจะทำผมเลยพี่ผมขอร้องผมยอมแล้วผมยอมแล้วยอมแล้วครับยอมแล้วครับยอมแล้วครับอย่าทำผมเลยครับได้โปรดครับผม
แน่ใจ แน่ใจ เฮ้ย
ครับผมอย่าทำผมเลยครับ ผมยอมเป็นมือขวาก็ได้มือขวามือซ้ายผมไม่ตีนซ้ายผมไม่ตีนขวานิ้วก้อยตีนขวาผมได้หมดเลยครับพี่อย่าทำผมก็พอ
อืมจะยอมมาเป็นมือขวาเหรอหรือเอายังไง
ครับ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 เป็นครับผมเป็นครับเป็นครับ
เออเรียกฉันลูกพี่ด้วย
ครับครับหลวงพี่ครับ
เฮ้ยเริ่มหนุกละเริ่มสนุกแล้วเออเออจะทำอะไรก็เชิญ
ครับผม
เฮ้ยงั้น ฉันกลับละ
ครับเจอกันครับ
เฮ้ยโทรศัพท์ไปไหนเนี่ยโอ๊ย
โอ๊ย อะไรอีเนี่ยยายคนนี้ดูทางหน่อยดิ
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะเอ่ออ้าวคนเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอ
เอ้ามีปัญหาเหรอ
เปล่าค่ะไม่มีเออเออจริงด้วยขอบคุณนะคะที่ช่วยเพื่อนฉันเมื่อกี้อ่ะ
เฮ้ยแค่นี้เองจิบจิบ
เอาว่าไง
อ้าวอาจารย์สวัสดีค่ะมาทำอะไรกันเหรอคะ
อ๋อพอดีว่ามาหาอาหารกินน่ะ
อืมมาเดทกันหรือเปล่าอ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่ซะหน่อยอาจารย์ไม่ได้มาทำอะไรแบบนั้น
ฮันแน่แน่ แหม
เดทเหรอ
แล้วจะเขินอะไรเหรอพี่เดี๋ยวกูตบให้ จะว่าไปผู้ชายคนนั้นใครอะ
หึผมเหรอ
เออจะว่าไปยังไม่รู้ชื่อเลย
อือฮึ
อ้ายเรื่องนั้นช่างมาเหอะเอาเป็นว่าผมขอตัวก่อนแล้วกัน
เอ้าเอ้า
เอ้า แต่ก็หน้าตาคุ้นๆนะ
ไอ้นี่ไงก็เด็กคนนั้นไงที่จะย้ายมาโรงเรียนเราอ่ะ
ในคนนั้นเหรอจริงดิ
ใช่
โรงเรียนเราเหรอ เอองั้นก็หมายความว่า
ผมเพิ่งย้ายมาจากไซตามะนักเรียนมปลายปี3โรงเรียนชิคาโนบุชื่อเบต้าแค่นี้แหละผมไปละ
ดูทรงนักเลงจังเลยแฮะ
เออเรื่องนั้นก็ช่างมันเถอะไปหาอะไรกินดีกว่าหิวข้าวแล้วเนี่ย
เออไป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 
อืมที่นี่เหรอโรงเรียนชิคาโนบุ อืมก็ไม่เลวนะ
เอ้าไงนักเรียนใหม่เบต้าใช่ไหม
เออใช่ใช่ใช่ครับสวัสดีครับ เออคุณคนที่เจอเมื่อวานนี่เป็นอาจารย์ที่นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ จริงด้วย ขอนั้นขอแนะนำเพื่อนหน่อยนะนี่ทันเพื่อนร่วมชั้นของนายแล้วก็อยู่ห้องเดียวกับนายด้วยล่ะ
ยินดีที่ได้รู้จักครับ
เช่นกันครับ เออนายคนที่เจอตรงป้ายรถเมล์เมื่อวานนี่
อ้าวเคยเจอกันแล้วเหรองั้นก็สนิทเข้าไว้นะอาจารย์ไปก่อน
ตามมา ผมจะพาดูรอบ
เออขอบคุณครับ
ๆตรงนี้เป็นโรงอาหารนะหิวตอนไหนก็มาหาอะไรกินที่ได้โรงเรียนจะมีเวลากำหนดให้ว่าซื้อได้ตอนไหนบ้างไปที่อื่นกันต่อดีกว่า
อ่าได้ได้
ตรงนี้เป็นห้องสมุดนะว่างๆก็มาหาอ่านหนังสือแถวนี้ได้มีข้อมูลสาระเต็มไปหมด แต่เป็นผมผมก็จะไม่มาผมเกลียดที่นี่ไปเรารีบไปกันต่อดีกว่า
เออจริงผมก็เกลียดไปดีกว่า
เนี่ยตรงนี้นะ เอาไว้เป็นสนามบาสแล้วก็เป็นหอประชุมด้วย
แล้วเขาวิ่งวิ่งทำไมอะครับผมเห็นเขาวิ่งกันอยู่เนี่ย
เขาบนอะไรกันก็ไม่รู้ไปกันดีกว่าไป
เออไปไปไม่ยุ่งดีกว่าไป
ตรงนี้จะเป็นหอพักของโรงเรียนนะแต่ว่าราคามันค่อนข้างที่จะแพงไปหน่อย เราไปก่อนไปกันเลยดีกว่า
เออนี่
มีอะไรเหรอ
อืมผู้หญิงคนนั้นชื่ออะไรอ่ะ
คนนั้นน่ะเหรอ อ๋อ เธอคนนั้นชื่อหวานเป็นผู้หญิงที่ซุ่มซ่ามมากเลยล่ะ
อ๋องั้นเหรอเธอทำอะไรอยู่ตั้งแต่เมื่อกี้นะล่ะ
สงสัยจะแอบมองเหมืองอยู่มั้ง
เหมืองเหรอ ใครอ่ะ
ก็ผู้ชายที่นั่งอยู่ตรงนั้นไงรุ่นเดียวกับพวกเราเลยหน้าตาก็ดีกีฬาก็สุดยอดเรื่องเรียนไม่ต้องพูดถึงนะ ระดับท็อปของเรียนเลยล่ะแต่ยังเป็นที่นิยมในกลุ่มสาวๆด้วยล่ะ
งั้นเหรอ อืมแต่เรื่องหน้าตาคงได้แค่อันดับสองอ่ะ
แล้วใครอันดับหนึ่งอ่ะ
นายไม่น่าถามเลยนะ
เอาจริงอ่ะ
เออเอาจริง
ใกล้ได้เวลาไปเรียนแล้วไปที่ห้องกัน
เออรอเดี๋ยว
จะไปไหนแล้วนั่น
นี่นายอ่ะ
สวัสดีครับ มีอะไรให้ผมช่วยเหรอครับ
คือ คือฉันมีเรื่องอยากจะถามนายสักสองสามเรื่องอ่ะ
Hey yeah Ooh, yeah. เธอรู้ไหมว่าทำไมฉันถึงชอบแกล้งเธอเป็นประจำ ก็เธอนั้นน่ารักน่าโดนแกล้งตลอด บางทีฉันอยากจะคิดในคิดจะคิดว่าอยากกอดอยากบอกว่ารักเธอ แต่ไม่กล้าบอกขอบคุณที่ช่วยสอนให้ฉันเปลี่ยนแปลงตัวเองนะ ฉันเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อเข้าหาเธอนะเธอรู้หรือเปล่าอยากจะบอกให้เธอทราบ อยากจะบอกเธออยากจะบอกเธอมากมากว่าฉันรัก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  อยากจะเรียกเธอที่รัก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 และอยากจะเป็นที่พัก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 ใจ ถ้าคนคนนั้นไม่สนก็ยังมีฉันแน่ไง เอ้ยเธอไม่ต้องสนใจเธอไม่ต้องสนใครเธอไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้นเธอไม่ต้องสนใครเธอไม่ต้องสนมันเธอสนแค่ฉันก็พอจะคอยเป็นคนดูแลจะคอยเป็นคน take care จะคอยอยู่ข้างเธอจะเป็นคนที่อยู่ข้างๆเธอเป็นประจำ Oh I want I want I want to tell something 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 in my mind. I love I love I love you so so kind so kind I love you Yeah. ตัวเธอไม่ต้องกังวล ตัวฉันนั้นอยู่ทั้งคน ก็เธอนั้นอยู่กับฉัน เธอไม่ต้องกังวลใดๆ เธอไม่ต้องตกใจอะไร เธอไม่ต้องใส่ใจอะไร เธอไม่ต้องคลายเธอไม่ต้องร้องไห้ใดๆ ทั้งสิ้นจะเป็นคนคอยเช็ดน้ำตา จะเป็นคนคอยเช็ดน้ำตา ไม่ว่าอุปสรรคใดๆเข้ามา ฉันจะเป็นคนปกป้องเธอเอง จะคอยดูแลเธออยู่ตรงนั้นด้วยบทเพลงเพลงนี้ ฉันยังคงรักยังคงคิดถึงอยากให้เธอเรียกฉันว่าที่รัก เรียกฉันสักทีได้ไหมที่รัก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  ได้บอกชัดชัดชัดช่วยบอกกันชัดชัดถ้าคนนั้นไม่สนใจก็ยังมีฉันอยู่นะครับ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  ก็อยากให้เธอนั้นรับรักรักจากฉัน ถ้าคนนั้นไม่สนก็ปล่อยก็ปล่อยมันไป ก็ตัวฉันก็ยังอยู่ตรงนี้ไงเย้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  I want I want I want to tell something to you, to you my baby. Please come my come my come my life my life my life it want you. ตัวฉันก็อยากให้เธออยากให้เธอเข้ามาใช้ชีวิตกับฉัน ฉันยังคงคิดถึงเธอยังคงคิดถึงเธอทุกๆวัน ฉันยังคงคิดอย่างนั้นฉันยังคงคิดถึงเธอ ยังคงคิดถึงทุกวันและยังคงเพ้อและยังละเมอเธอเธอคือคนที่ใช่ เธอคือคนคนในใจ เธอคือคนนั้นไง เธอคือคนที่ต้องการ ฉันยังต้องการให้เธอเจอกับฉัน และนี่คือวันที่ดี วันที่เราสองคนได้แต่งงานกัน I want, I want you baby please come my, come my for my life. I just want, just want, just want you know, you know baby I love you.